え、いいね。
うわ、こうなったら綺麗じゃない？桜あるこれ。でしょ？へえ、綺麗。
じゃあやめる？
Welcome ぬちまる。
ぬちまる。
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันที่จังหวัดกุมมะนะคะทุกคน ซึ่งเป็นการมากุมมะครั้งแรกเลยนะ จริงๆอาทิตย์หน้าเราก็จะมาอีกรอบนึงแหละ แต่ว่าคือมิจิโนเอกิอ่ะมันอยู่ใกล้ๆกับจังหวัดกุมมะพอดีนะคะ ก็เลยเลยมากินข้าว เป็น Family Restaurant เหรอ อืม เดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ชื่อว่าร้าน Joyful Restaurant นะ ไม่เคยมาเหมือนกัน แต่ว่าเห็นว่าเป็น Family Restaurant เหมือนพวกกาสโตอะไรอย่างเงี้ย แต่ถึงเช้าคนก็ยังเยอะอยู่นะคะ どこ？これでいい？はい。うわ、いいね。はい。เออบรรยากาศดีมากเลย
じゃあこれする？
เมนูอาหารเช้าก็น่ากินมากเลยค่ะ แล้วก็ราคาย่อมเยามาก ชา
いや、な、なんでもいいっすよ。
じゃあ私はこれにします。
<laughs> これじゃ
え？
なんでもいい。
いいよ。
でも食べれるやつ。
いいよいいよ、これで。そう。こんなに食べないから、朝ごはん。
じゃあ、
ของเรามาแล้วนะคะ ก็คือเป็นเมนูง่ายๆ เราไม่ค่อยทานอะไรเยอะตอนเช้านะ ก็จะเป็นแบบว่ามีเบคอน แล้วก็มีสลัด แล้วก็จะมีเป็นโทสต์ปังนะคะ ของคุณผู้ชายก็คือ อุ๊ย น่ากินจังเลยอะ คืออะไรอะ
そうっす。あれだよ、か、かい、と、か、かと。
อ๋อ อ๋อเหรอ ญี่ปุ่นก็มีไข่ต้ม <laughs> อ่ะมันก็มีข้าวต้มเหรอ
あ、ある、あるよ。
เอาจริงเหรอ
お茶漬けじゃん。
あ、そっか。
まあ、さんびゃく
うん、美味しい。
さんびゃくごじゅうえんぐらい。これはまた来ちゃう。
え、
え
ガストより安いの？
えー、めっちゃ人いるね。
えー、この時間、
なんで
この時間なのにな。
人多いね。あ、美術館じゃん。
ああ。
なるほど。え、泊まれんの？
ความจริงแล้วเราตั้งใจว่าจะไปพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ใกล้ๆนี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเปิด เราก็เลยมาเดินเล่นที่โคเอ็นใกล้ๆนี้ค่ะ ซึ่งโคเอ็นที่นี่เนี่ยก็เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ชื่อว่าทาทาราโนมะปาร์คนะคะ ซึ่งก็จะเห็นว่าตามภาพเนี่ยก็คือจะมีบ่อน้ำขนาดใหญ่นะคะ อยู่ตรงกลาง แล้วก็คือเราสามารถเดินรอบบ่อน้ำได้ แล้วรอบๆบ่อน้ำเนี่ยก็จะมีเหล่าหงส์ต่างๆออกมาหาอาหารแถวนั้นค่ะ
いやいや、結構こっちも。
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยนะคะ เห็นว่าเช้าแบบนี้เนี่ยก็มีคนออกมาเดินเล่นเดินออกกำลังกายกันแต่เช้าเลยนะคะ
いいね。
ทั้งคุณลุงคุณป้าเด็กเล็กเด็กน้อยรวมไปถึงน้องหมาเนี่ยก็ออกมาเดินเล่นกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นโคเอ็นที่ใหญ่และกว้างมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดมีเวลาก็อยากไปดูรอบๆบ่อน้ำนะคะ แต่ว่าไม่มีเวลาจริงๆค่ะทุกคน แต่เอาบรรยากาศมาให้ดูตอนเช้าๆแบบนี้นะคะ พอได้สูดอากาศตอนเช้าแบบนี้เนี่ยมันสดชื่นจริงๆเลยค่ะ เราอาจจะเห็นว่าตรงนี้เราเดินมาไกลแล้วใช่ไหมคะ ความจริงคือไม่ไกลจากที่จอดรถเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องกลับไปที่รถเพื่อที่จะไปพิพิธภัณฑ์กันต่อค่ะ
うわ、いいね。うわ、こうなったら
うん。
綺麗じゃない？桜あるこれ。
桜じゃないこれ。
でしょ？
なんこれ。
へえ、綺麗。
なんか新しいスポーツだな。
何の？
何してんだ。また見たことないやつやってる。
そうっすか。
ここ、ここはアウトか。
ねえ、なんか久しぶり、久しぶり日本に住むだからね。
うん。
まだ知らないこともいっぱいあるから。えー、
うん。あれ、止まれない。あ、開いてるか。え、アウト。
なんで？
เรามาถึงพิพิธภัณฑ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ห่างจากโคเอ็นที่เราไปเมื่อสักครู่ประมาณ สองถึงสาม นาทีก็ถึงเลยค่ะ ใกล้มากๆเลยนะคะ ที่นี่เนี่ยมีชื่อว่ากุมมะ Museum of Art ตาเตบายาชินะคะ หรือในภาษาญี่ปุ่นนะคะ มีชื่อเรียกว่ากุมมะเกงริตสึทาเตบายาชิบิจุสกังนะคะ ซึ่งในภาษาญี่ปุ่นเรียกยากมากๆเลยค่ะ นี่ขนาดด้านนอกนะคะ ทุกคนต้องบอกว่าพื้นที่กว้างแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ ตอนแรกเราเข้าใจว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดเล็ก แต่ว่าไม่ใช่เลยค่ะ คือพื้นที่กว้างมากๆ แล้วเขาออกแบบออกมาได้สวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันเลยนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูศิลปะข้างใน ขอไปแวะที่คาเฟ่นิดนึงเพราะว่าตอนนี้ร่างกายต้องการของหวานมากๆเลยค่ะ
かわいい。猫だ。
ちょっとだけ見る。
ちょっとだけ。
なんかいつもは違うかな、写真撮るの。
じゃあやめる？
いや、ええ、そう。
低い
まあいいや。どうぞ。うん、美味しい。น้ำส้ม。
な。いや、匂いが。でも、うん、すっごい唐揚げの匂い。よし。もう先に美術館行くんだね。
ん
美術館。
カフェの麺みたいな。
まあでも、独占できるから。プライベートだ。
うん。
เราเข้าไปดูผลงานศิลปะข้างในเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกว่าเสียดายจริงๆค่ะที่เราไม่สามารถถ่ายรูปหรือว่าวิดีโอออกมาให้ทุกคนได้ดูกันได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูกันข้างในกันได้นะคะสำหรับตั๋วเนี่ยก็คือสามารถซื้อตรงทางหน้าทางเข้าได้เลย อยู่ที่คนละประมาณ แปดร้อย เยนนะคะ ซึ่งด้านในเนี่ยก็จะมีผลงานที่เป็นแบบรูปปั้น แล้วก็เป็นแบบภาพวาด เป็นผลงานของศิลปินระดับโลกเลยค่ะ ถ้าใครชื่นชอบแล้วก็สนใจในส่วนของศิลปะเนี่ยก็สามารถมาชมกันได้นะคะ หลังจากที่ดูผลงานเสร็จเรียบร้อยก็ออกมาถ่ายรูปเช่นเคยค่ะทุกคนจะพลาดได้ยังไง ซึ่งต้องบอกว่าที่นี่ที่สวยงามมากๆเลยค่ะ คลิปวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมกันเช่นเคยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้นุชด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ ยังไงคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ